สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลและพลนุชมาต่อกันครับพี่น้อง
ก็
ต่อกันแล้วเนาะ
ที่
ตอนนี้ รถประดับนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กำลัง เอ่อเคลื่อนออกจากบริเวณงานไปจอดข้างนอก
ใกล้จะถึง
สวัสดีครับ
ปิดประตูแล้วก็จำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วกันเข้ามาแล้วนะ
ของแถวอะ
ต้องเตรียมไปเข้ามาเสี่ยงปาดหา
จบแล้ว
มันยางมันจะใส่หวานมันก็ไหว
พูดเลยยามจะทำไม
มาจอดอยู่ละบ้านนี่อุ้ย
เออ เข้าไปกันเข้าไปทางอื่นครับพี่น้อง
มากมายคุณโยมที่มาก่อน
แม่พานะ เอาบงหน้าห้างกัน
ซื้อเลือกชมแล้วก็พาลูก
บรรยากาศ
เล่นของเล่น
เรื่อยๆกันครับ
มีของกินของใช้เยอะเลย
ตอนนี้ กำลังติดตั้งไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วจอ แอล อี ดี แม่โฮมสวัสดีครับ แม่โฮมครับสวัสดีครับแม่อากาศเป็นไงแม่มื้อนี้
โอ้ยฮ้อนแห้ง
ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
มันเอา
มันเอาเนาะ
แม่
ฝนมันตกไปเนาะ
ฮ้อนอยู่แต่ว่าเฮาเฮ็ดคำจักหน่อย
ครับครับธรรมดาแล้วคันสิเฮ็ดตากแดดจังซั่นมันก็ตาย
ใส่ตะเวนบ่ไหว
แต่เมื่อวานเมื่อวานเนาะเมื่อวานดีอยู่เนาะแม่เนาะเมื่อวาน
บ่มีลมเลย
เพิ่นพี่น้องบ่มีลมอีหลีเด้อครับ นิ่งกิ๊บ นิ่งกิ๊บอีหลีพี่น้องให้กำลังใจครับทีมงาน เบื้องหลังเนาะผู้เพิ่นเฮ็ดให้เฮามีหม่อง ให้ เอ้ยเฮามีหม่องเล่นหม่องแสดงก็ย้อนซุมเพิ่นนี่แหละครับพี่น้อง
โอ้โหตอนนี้สัญญาณเราจะออกแล้วคุณโยม
นี่ แม่ก่อนครับแม่หนู ครับผม
อันนี้สัญญาของใหญ่ออกแล้วหนึ่งชิ้นคุณโยมมานะมานะ
เออ
เจ้าหน้าที่ดู รถออกแล้วจ้ะ
ลานทำให้เบิ่งมอง เอ่อ ต้นตะขบครับพี่น้อง นี่ โอ้ลานเดี๋ยวค่ะ ถ้ายางอ่อมเบิ่ง อุโบสถก่อนว่าเป็นจั่งใด ไม่อย่างดอกสีนี้เพลงซั่นดิ <laughs> นะครับเพลงรู้สึกว่าดังเริ่มดังขึ้น ก็เลยว่าสิ สีนี้ นะครับ
ดูรถด้วยจ้ะ
ก่อนเสริมนะครับ เป็นป่าโป่งยิงปืนนะครับพี่น้อง ไฟเขายังบ่เปิดก็ได้แนมบ่เห็นจักหน่อย เป็นอุโบสถ อ่าเบิ่ง เนี่ยบรรยากาศนะครับโอ้ยปืน
เก็บสายไปถึงเนาะสั่นเนาะ
นี่เป็นอุโบสถเก่า ปุ่นได้แนมไปเห็นรถทีมงานเฮาจอดอยู่ข้างนอกนะครับพี่น้อง นี่เป็นกองอำนวยการนะครับ กองอำนวยการ ยังเลาะมาเบิ่งกองอำนวยการจักหน่อยก่อน กับลาน พิธีเนาะ ของการฉลองอ่าซุ้มประตูเพิ่น โซเฟียมาแล้ว ฝรั่งน้อยมาแล้วครับ แม่พวงสวัสดีครับ
นี่เด้
สวัสดีครับ
ให้พี่แล้วเหรอคะ
แม่พวงนะครับพี่น้อง
โอ้ เดี๋ยวเอามาไก่ก็ได้อีก
รถใหญ่กำลังจอดหนึ่งคันจะเด็กน้อยระวังรถใหญ่ด้วยนะเด็กน้อย
มาเบิ่งอีหล่าตักไข่ประมาณบ่เนาะ
เจ้าหน้าที่ดูซ้ายดูขวาด้วยจ้าดูแต่ใครด้วยเจ้าหน้าที่
จับมาทำไม เอาคนบอกให้จับแต่คนบ่ได้ให้ตัก
แม่นบ่เพิ่นบอกว่าให้จับเนาะ
หาหน่วยลอย
เป็นผม
อีกหน่อย เอาหน่วยหน่อยนี่เนาะ ถ้าไม่อุ้งอิงกับมาจับ ออกมาบ่หอด อุ้งอิงกับมาจับ
เมื่อบ้านมันว่าเลยฮัลโหล แม่
โซเฟียนะ
เมื่อบ้านมันว่า
กลับค่ะกลับ เพราะว่าน้องจะเปิดเทอมแล้วมาวันนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็
ครับ
อ่าแล้วก็จะ ย่านไข่เน่าลูก
ดู มันบ่เบิ่งครับพี่น้องว่าสิได้หยังเนี่ย คิดว่าได้หยังนี่
ได้หยัง
ไอ้ว่าน้ำปลาวะเอา
เอาไอ้เนี่ยอีดวน
โอ้ ธรรมดาเด้อนั่นข้าวสารมา <laughs> ธรรมดาเด้อได้ข้าวสาร ข้าวเหนียวพร้อม ธรรมดาเด้
ยี่สิบหกอีดวนยี่สิบหก
มาเบิ่งกันว่าอีหลาโซเฟียสิมา
อ้าวมาได้แนวไปปูนอนอีกได้ที่นอนได้ที่นอน
ฮัลโหลว่างได้อ้ายน้าในศาสตร์พร้อม ฮัลโหลอ้ายว่างได้
หมอนอยู่ไสล่ะพุ่นหมอนก็ห่ม
อ่า โอ้ยเนาะโอเคโอเค ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
พ่อหูว่าบ่ได้เฮ็ดหน้าค่ะโยม
ปาดพร้อมเลยเสื้อผืนหมอนใบไหม
ค่ะ
เสื้อผืนหมอนใบไหมแม่ ปาดโซ่แน่โซ่แน่ นี่ธรรมดาได้ดิ
เห็นบ่ได้ทั้งเขาทั้งน้ำ
ตอนนี้ทาง
เสื้อผืนหมอนใบ
เจ้าหน้าที่ก็จะทำการปิดประตูแล้วนะจ๊ะคุณโยมรถราที่นำเข้ามาญาติโยมที่ยังไม่ได้ซื้อตั๋วเข้ามาในงานวันนี้คุณโยมรบกวนช่วยนำยวดยานพาหนะที่กลับเข้ามาออกไปก่อนนะคุณโยมนะนอกเหนือจากทางร้านค้าและรวงญาติโยมที่มาเที่ยวงานนะจ๊ะ
ข้าวสารสองถุง พร้อมเลยครับพี่น้อง
นำยวดยานพาหนะออกไปแล้วก็
เอ่อ
ป้าสัตว์ผืนใหญ่เนาะนี่เธอ
ญาติโยมที่ยังไม่ได้ซื้อตั๋วก็
เสาคอมันหนัก
รบกวนออกจาก ในงานก่อนสักแป๊บนึงจ้ะไปซื้อตั๋วก่อนที่จะเข้ามานะคุณโยมนะร่วมกันจ้า
เสื้อผืนหมอนใบครับพี่น้อง
ช่วยกันจ้า
อารมณ์ประมาณเอ่อ
เจ้าหน้าที่ก็คอยดูคอยแลด้วย
ป้าแต่เข่า
ไทยบ้านเฮาไปเฮ็ด
นะ
สองโล
งานในกรุงเทพตะกี้ไหม
ไปแม่ไปเบิ่งหมอลำมาที่นี่ปูสาดนอนเลย ถือเอาหมอนหนูอันนี้มันหนัก
ประรำพิธีครับพระแก้วมรกต
พอดีเดี๋ยวมึงมาลำ
เห็นบ่
สาดเพียข้างล่างแล้วลูกมันลอยลงนั่น
<laughs> ถือดีๆได้ศาสตร์
แน่นอนใช่ไหมสาดแพงนั่นน่ะเด้อ
<laughs> ใหญ่เติบเลย
ลาปูเลยลูกลา
<laughs> ฝ้าวปูฝ้าวเสีย
ญาติโยมที่เข้ามาในบริเวณงานยังไม่ทันซื้อตั๋วก็ย้อนกลับไปซื้อตั๋วสักนิดนึงโยมนะคุณโยม
ครับพี่น้อง
ไปซื้อตั๋ว
มาถึงแล้วฝรั่งหน่อยเอาได้ศาสตร์
ญาติโยมที่นำรถเข้ามา
โอ้แน่นอน
ที่มาจอด
ฟังรับ
จอดบริเวณด้าน
โอเคพี่น้องคลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะ เอาพี่น้องมาเบิ่ง ตัว
จำหน่ายตั๋วก่อนที่จะเข้างาน
อาจจะมึงแรงนะครับ เออยังนอนบัดนี้ โอเคพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ไว้เช่นก่อนครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเบิดเชียว สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องมาเบิ่งหมอลำน้องกันนะครับพี่น้องโอ้ยอย่าเร่งเสียงนะครับพี่น้องเด้อ <laughs> คือเปล่าเร่งเสียง โอ้ยเนาะ <laughs> วัดลาดวาลีครับวัดท่าลาดตำบลม่วงลาดอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับอย่าลืมมามวนว่าเสือน้ำกันได้กับพ่อทีมงานสาวน้ำเป็นแพงสอดแจงสอดแจงครับโอ้นี่หูแล้วต้นหยังต้นบกเฟืองผมก็สงสัยตะบุดนนะครับเบิ้งมาสิโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวพอกันในคลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ เอ้ยมันคิดแล้ว ปา